สวัสดีค่ะ วันนี้อยากจะพาไปชมร้านรองเท้าสนีกเกอร์รุ่น ลิมิเต็ด นะคะ หรือว่ารุ่นที่หาไม่ได้ในร้านรองเท้าทั่วไปนั่นเองค่ะ ชื่อร้านยามาโอโตโกะ ร้านนี้อยู่ในตลาดอเมโยโกะนะคะ
ร้านนี้
เพื่อนๆคนไหนเคยมาเดินที่ตลาดอเมโยโกะแล้วก็น่าจะรู้จักร้านนี้ดีนะคะ เขามีรองเท้าสวยๆ รุ่น ลิมิเต็ด ที่หายาก แล้วราคาก็ลดด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
อ้าว
นี่ผู้หญิง
นี่ แอร์แม็ก
โทษนะพี่อยากเปลี่ยนรองเท้าออกกำลังกายพี่
อืม มันต้องมีพี่ถ้าถูกใจนะ
แต่อันนี้มันเป็นไอ้อย่างนี้มันไม่ใช้ running พี่ต้องใช้
อ่า
running
นี่หมื่นสาม หมื่นสามลดสามสิบเปอร์เซ็นต์สวย สีขาวนี่ก็สวย
แสดงว่าเปลี่ยนเปลี่ยนแล้ว ไม่ใช่
อันนี้ก็หมื่นสามลดอันนี้ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์
คนไทยคนไทยชอบอย่างนี้สีสัน
อืม
ไทยไม่ใช่ไทย
อันนี้ นี่ใหญ่นะ เขามีไซส์ไหมเนี่ย นี่ราคาหมื่นสองโอ้อันนี้ลดตั้งห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
อืม
จ้า ไซส์คุณคุณนี่สวย แต่ว่าไอ้อย่างเงี้ยนะ น้ำเข้าเนาะ
ไทยชอบสี
ใช่เออใช่ใช่เดี๋ยวปรับ
ข้างบน
อืม นี่เหมือนผู้ชายเลยอ่ะ
อันนี้ผู้ชาย
อ๋อ
ที่นี่ของผู้ชาย
นี่สวยนะเนี่ยนะ
อืม
สีก็สวย
ไอ้นี่ไม่ใช่ถูกนะ
อืม
เนี่ย
อืม พี่พี่อันนี้ราคาเท่าไหร่ นี่สองหมื่นห้า
ใช่ของอันนี้อันนี้เกรดดี
อืม อืม
แพงของ
ดูก็รู้ สองหมื่นห้า สองหมื่นห้านี้ไม่ได้มีว่าลดนะ
อืม น่าจะคือรุ่นใหม่
ลิมิเต็ด
สวยผู้ชายชอบ
อืม ขึ้นข้างบนไหมพี่ อ๋อ อันนี้ limited เนาะ มีดอกไม้ด้วยหมื่นสี่ลดสามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ชอบเรียบๆอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยน่ารัก
อันนี้ผู้หญิงผู้หญิง
นะ อืม คู่นี้ยังอยู่พี่วันก่อนที่เรามาคู่นี้
ใช่ใช่
เพชรอลังมาก หมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ดลดสามสิบเปอร์เซ็นต์ อืมคู่นี้สวย Skechers นี่ก็หมื่นเจ็ด
ยี่ห้อนี้มันจะเบามาก
อืม Running คากุยเนี่ย
ขาวล้วน
เนี่ยเหลือคู่สุดท้าย
ไซส์เล็กยี่สิบสาม
สองหมื่นสามลดสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบสามป่ะ น่าจะยี่สิบสองจุดห้ายี่สิบสาม
นะเออเล็กอ่ะ
เราใส่ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ขนาดพี่ไม่ได้
ไม่ได้ ตอนนั้นพี่ซื้อต้องยี่สิบสี่อ่ะ
หืม
เพราะว่าถ้าทรงแล้วแต่ทรง
อ่า อ่าถ้าหน้าแคบนะ นี่นี่เนี่ยพูม่านี่ก็ชอบนะเนี่ย
พูม่ามันหนักไงพี่ไม่ชอบ
หนักแต่ว่ามันหนามันไอ้นี่มันหนาพี่เดี๋ยวเวลาเดินสบาย พูม่าคนก็ใช้กันเยอะนะ เนี่ยเนี่ยไซชอบรุ่นเนี้ย แต่ว่าสีไม่ไหวว่ะ
สีนี้สวยนะ
อ่าสีขาวเนาะ
อืมแต่มันจะไปซ้ำที่นอน
อืม พูม่าพูม่าหมื่นหมื่นเจ็ด สีน่ารักอ่ะสีพาสเทล เฮ้ยอันนี้อันนี้ก็คู่สุดท้าย เหลือคู่เดียว หมื่นเจ็ดร้อย คู่นี้น่าสน
ไซส์อะ
ยี่สิบสี่จุดห้า
พอดี
ธรรมดาใส่ยี่สิบสี่แต่ว่าเผื่อถุงเท้าเนาะ
ใช่ไม่ใช่บางทียังอยู่ที่ไอ้นี่ไง
ความใหญ่
ความแข็งถ้าแข็งเราต้องเอา
เนี่ยเดินสบายเนี่ยหนาแบบ โห นี่ไงคู่นี้ยังอยู่เลย วันก่อนซื้อหมื่นสาม ลดสามสิบเปอร์เซ็นต์นะ
เหมือนกันไหม
เหมือนพี่ นี่ของทรายซื้อสีน้ำเงิน เฮ้ยพี่แป๋วมีแบบนี้ด้วยอ่ะ เฮ้ยมีแบบนี้ด้วยอ่ะ
สวย
สวย หมื่นสามลดยี่สิบเฮ้ยสวยอ่ะ
เหลือหมื่นประมาณหมื่นต้นต้น
โอ้โหพี่แอร์ด้วยเดี๋ยวถามดีว่าราคาเท่าไหร่ เออ
ประมาณหมื่นเศษ
ไซส์ すいません。これにじゅうよんてんごありますか？
あ、ちょっとサイズ見てみますね。
あ、はい、お願いします。
はい。少々お待ちください。
はい。
ใช่ไหมถ้าจะเจออะไรปิ้งนี่แบบ
ใช่ใช่ถ้าปิ๊งก็คือแบบใหญ่
ใช่ใช่มันจะทีเดียว
แต่ใช่ใช่มันไม่ต้องเลือกมากถ้าใช่แล้วก็คือแบบ ถ้าอย่างนี้น่าจะง่ายกว่านะ
ใช่เดี๋ยวนี้เขานิยมสั้น
อย่างเงี้ยอืม เพราะว่าอย่างนี้ใส่ยากไหม อย่างนี้จะดีกว่า
เดี๋ยวนี้เขานิยมสั้นไป
อันนี้ไซส์เท่าไหร่พี่ ไซส์ยี่สิบสี่เนาะ
ยี่สิบสี่
すみません、お待たせしました。よんてんごありましたので、
ให้ ให้
はい、ご用意させていただき
อืม
ถ้ามัดเวลาถอดมันจะยากนะ
うん、ちょっときつくしたらいいかな。
ใครมาเที่ยวตลาดอเมโยโกะอย่าลืมแวะร้านนี้นะคะ ของไม่ได้มีหลากหลายนะคะ บางทีอาจจะมีคู่เดียว ถ้าชอบแล้วก็อย่าลืมสอยไปเลยค่ะ ไม่งั้นกลับมาอีกก็อาจจะผิดหวังนะคะ
คุณขายหล่อ
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
น่ารักอ่ะ คนขายน่ารัก
บ๊ายบาย